สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Hiso Bike นะครับ วันนี้มากับรถใหม่นะครับ เค ที เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ Duke นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับว่ามันมีรถรุ่นนี้อยู่นะ เค ที เอ็ม รุ่นที่นิยมในบ้านเราอ่ะส่วนใหญ่มันจะเป็นคลาส เค ที เอ็ม Duke สองห้าศูนย์ Duke สามเก้าศูนย์ นะครับ วันนี้ผมจัดเจ้า เจ็ดเก้าศูนย์ Duke มานะครับ เพราะว่าอยากลองนะผมเคย test drive มานานแล้วนะ แค่สั้นๆนะครับในสนามเล็กๆเนี่ยพอมาลองขี่คันจริงบนถนนนะบอกเลยโหมันขี่สนุกมากรถคันนี้มันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นเครื่องยนต์สองสูบเรียงนะครับ Parallel Twin นะครับ ข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา เพราะฉะนั้นเสียงท่อที่ออกมามันจะคล้ายพวกเสียงเครื่อง V-Twin เสียง Ducati เสียง Yamaha สไตล์ เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นะครับ จะไม่เหมือนพวก อี อาร์ พวก ซี บี ห้าร้อย ของ Honda นะครับ แล้วก็คันนี้ข้อดีก็คือรถเบามากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะ ก็คือเดิมๆโรงงานนะครับ ก็คือเขาจะให้เบรกหน้า สี่ pot คู่มาเลยนะ เป็น สี่ pot หน้าตาปั๊มคล้ายๆ Brembo นะครับ โช้คหน้า ดับเบิลยู พี แกนใหญ่มาก แกนเท่าตัวพันเลยนะครับ แค่มันปรับไม่ได้แต่ว่าความหนึบเนี่ยหนึบนุ่มมากนะครับ ไปทางหนึบนุ่มนะ รถเบามากนะครับ แล้วก็อันนี้ตัว swing arm ใช้คล้ายๆตัว สามเก้าศูนย์ Duke นะ เบรกหลังก็เหมือนกันครับ หน้าตาปั๊มคล้ายๆ Brembo แล้วก็มีผมพอดีผมถอดอันนี้ออกใส่เป็นท้ายสั้นนะครับ แล้วก็ไฟเปลี่ยนไฟท้ายใหม่นะครับ ยางติดรถเป็น Michelin Road ห้านะครับ แล้วก็เอากระจกออกใส่กระจกปลายแฮนด์นะครับ จอเป็นระบบจอสีนะ รถตัวมันรถมันจะเพียวมากเลยนะ จอดดูเผินๆเนี่ยว่ารถแบบไม่เกิน สามร้อยซีซีนะครับ แต่ feeling เวลาขี่เนี่ยเบาเหมือนขี่รถ สามร้อยซีซีนะ แต่ว่าได้อัตราความแรงเท่ากับพวกรถ แปดเก้าร้อย เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปขี่กันนะ ผมจะขี่ไป maintenance เก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ทำให้รถมันสวยๆหล่อๆกว่าเดิมนะ อันนี้หน้าจอเวลาเปิดนะครับ พอเราเปิดไฟเข้าปุ๊บ อ่า จอมันติดไฟเกียร์ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปกัน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อนนะครับ อันนี้คือเสียงเครื่องยนต์นะครับ ที่เปลี่ยนท่อ slip-on นะครับ ตัวนี้ตัวหม้อพักกลางยังอยู่นะครับ เห็นไหม ก็คือเสียงจะเป็นอย่างนี้นะครับ ออกเป็นลูกๆคล้ายๆ Ducati นะครับ เดี๋ยวผมเบิ้ลให้ฟังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาขี่แล้วจะเปิดให้ดูนะครับว่าเสียงมันเพราะแค่ไหนนะ ไปกัน feeling คือรถเบาหวิวนะฮะ เบาะเตี้ยด้วยนะครับ ออกตัวง่ายขี่ง่ายนะ อันนี้ขี่เป็นโหมด street ธรรมดานะครับ ก็คือรถมันจะ compact มากตรงถังน้ำมันนะ คือแคบมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เราหนีบเข่าอะ แล้วก็รถเบานะครับ เบาหวิวเลยเนี่ยพลิกแบบโคตรเบา วงเลี้ยวก็แคบมากนะครับด้วยความที่รถมันเบามากนะ รถสองสูบนะเดี๋ยวลองเปิดดู เปิดโดดเปิดโดดเลยนะครับ torque มาตั้งแต่รอบต่ำเลยนะ เดี๋ยวไปดู feeling การขี่กันนะว่าแบบโอ้โหมันแค่ไหนนะ แล้วก็รถคันนี้เหมาะกับใครเทียบกับรถรุ่นต่างๆนะผมมีความคิดเห็นยังไงนะ โอ้โหเบามากเลย เบาจนน่าตกใจเลยฮะ รถคันนี้เดิมๆมีกันสะบัดโรงงานมาให้ด้วยนะ ก็คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเยอะนะครับ คือรถมันแรงแล้วก็เราต้อง อย่าไปซ่ามากนะครับค่อยๆขับปรับตัวก่อน ไปนะครับ เกือบร่วงนะครับ โผล่มาอย่างนี้นะ คือรถมันเบานะเมื่อกี้ถ้าเป็นรถหนักๆพันซีซีแล้วเราแบบผมเบรกจึกอย่างนั้นน่ะ มันเสียจังหวะ ล้มแปะได้เหมือนกันนะครับ โชคดีนะรถคันนี้มันเบานะ ก็เลยแบบพยุงรถอยู่สบาย ไปกัน เบรกติดรถมาหนึบๆเลยนะครับ แล้วก็ torque ดีมากเลยนะขี่แล้วเราขี่คันนี้ขี่ช้าไม่ได้จริงๆนะเพราะว่า รถมันแบบ มันเล้าให้เราขี่เร็วตลอดนะครับ เพราะว่ามันขี่มันนะ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อน ผมก็ไปขี่สกูตเตอร์มันซะหลายวันเลยว่ากลับมาขี่บิ๊กไบค์นะมันเราจะบิดเยอะไง เพราะว่าขี่สกูตเตอร์เราแบบ มันไม่แรงไงครับ บิดเยอะมันก็ไม่ได้พุ่งอะไรฮะ พอมาบิ๊กไบค์แล้วเราไปบิดแบบขี่รถสกูตเตอร์ไม่ได้นะครับบิดทีลอยเลยนะ มี quickshifter มาจากโรงงานนะครับ ทั้งขึ้นและลงเลยนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ เกียร์สี่ โอ้ แรง แรงมากเลยเพื่อนๆ โอ้ แรงจริงๆครับ แรงแบบดิบๆนะ รู้สึกถึงความดิบเลยนะครับ คือผมเคยขี่พวก เจ็ดหกห้า อาร์ เอส Street Triple นะครับ อันนั้นอาจจะแรงแบบ แรงแบบเนียนนะครับ เนียนละเอียด อันนี้จะแรงแบบดิบ ผมว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง อ่า เอ็ม ที ศูนย์เก้า กับ Triumph นะครับ คือถ้า เอ็ม ที ศูนย์เก้า มันก็จะแรงแบบ เหวอไปเลยนะครับ อันนี้มันก็จะแรงแบบ แต่ก็ยังมีความเนียน คืออยู่ตรงกลางครับ ผมให้อยู่ตรงกลางระหว่าง เอ็ม ที ศูนย์เก้า แล้วก็ Triumph เจ็ดหกห้า อาร์ เอส นะครับ ที่เคยขี่มานะ แต่ว่าคันเร่งมันจูนมาค่อนข้างไวนะครับ ก็คือแบบสะกิดนิดเดียวมันไปเลยนะ ขี่ช้าไม่ได้จริงๆครับ รถรุ่นนี้ เว้ย มันเว้ย ขี่รถหวานเย็นลงช่องมาสักพักใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวขอมาแบบ เอาใจสายบิ๊กไบค์บ้างนะ รถรุ่นนี้ก็ผมบอกเลยว่ามันมีไม่เยอะนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อนมันแพงนะครับ ป้ายแดงมันคันละสี่แสนกว่าบาทนะ แล้วก็ตอนหลังอาจจะมีลดราคาลงมาพอสมควรนะครับ เป็นแสนเลยเพราะว่า ศูนย์บริการเขาปิดตัวลงหลายที่นะครับ แล้วก็แบรนด์ เค ที เอ็ม ยังมีความไม่แน่นอนนะครับ ในตัวบริษัทแม่ ที่มันมีโอกาสที่จะล้มละลายนะครับ จากการที่มีภาระหนี้เยอะนะครับ อารมณ์เดียวกับรถยนต์ เนต้าอะไรพวกนั้นนะครับ แต่เนต้ามันน่าจะอยู่ในขั้นแบบ วิกฤตที่มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับ มันแก้ไขหนี้แล้ว แต่ว่า เค ที เอ็ม บริษัทแม่มันก็ยังแบบ มันอาจจะยังอยู่ในสถานะที่ไม่แย่เหมือนรถยนต์เนต้านะครับ ยังมีอนาคตอยู่นะ ถ้าเกิดหานักลงทุนจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู จากอะไรมาซื้อหุ้นมาทำต่อได้นะครับ เพราะตัวแบรนด์ตัว Product เค ที เอ็ม จริงๆมันมีคุณภาพนะ มันมีแฟนคลับอยู่ทั่วโลกนะครับ เพราะรถเขามีเอกลักษณ์มี character ของตัวเองมากๆเลยนะ ว่ามันแบบมันบิดมันแล้วมันน่ากลัว เออ เกียร์หกยังบิดแบบไม่ต้องแซงไม่ต้องลดเกียร์เลยนะครับ อ้าวผมเจอ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ โอ้ยพี่ขี่ผิวเกิน ผมจะตามยังไงล่ะนี่ ไปนู่นแล้ว โหพี่ก็ขี่เก่งนะ ที่เก่งกว่าพี่ก็คือแฟนพี่ที่ซ้อนเนี่ยแหละ ต้องเกาะแน่นๆนะฮะ งั้นเดี๋ยวได้ร่วงกัน ผมตามไม่ทันละ อืมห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 ืม พี่เขาไปไหนแล้ววะ เราไปก็ไปของเราแล้วกัน พอเป็นรถ naked นะครับลมก็จะตีเราเต็มที่นะ แต่ผมว่าขับในเมืองแล้วก็ออกทริปที่ไม่ได้แบบใช้ความเร็วสูงมากอะ ความเร็วสัก ร้อยสี่ร้อยห้าไม่เกินนี้นะครับผมว่าขี่ได้นะ เราเริ่มจากการแต่งตัวให้ถูกต้องนะคือเสื้อที่เราใส่มันต้องแบบต้องพอดีมันต้องฟิตแนบกับตัวนะครับอันนี้จะไม่มีปัญหานะ คนที่มีปัญหาว่าแบบใส่ขับ naked ทำไมแบบลมตีอกเหนื่อยจังอะไรเงี้ยเพราะว่าใส่เสื้อหลวมนะครับ อย่าไปใส่เสื้อแบบ hoodie หลวมๆให้ลมมันตีได้นะ คือมันต้องแนบไปกับตัวนะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นเสื้อขี่มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะพวกนั้นมันจะดีไซน์มาให้แบบ airflow นะครับ คือลมมันจะทะลุเสื้อไปเลยนะมันจะไม่มันจะไม่กระพือนะครับ คือผมขี่เนี่ยผมใส่เนี่ยใส่แจ็คเก็ตที่มันพอดีตัวกับถุงมือนะครับหมวกกันน็อกที่ฟิตพอดีนะไม่มีปัญหานะครับแช่ไปเลยนะไม่มีเมื่อยอะไรเลยสักนิดนะครับแล้วก็นั่งสบายด้วยนะ แต่คันนี้เหมาะกับทางไกลไหมอาจจะไม่ได้เหมาะมาก เหมาะกับขี่ในเมืองเงี้ยแหละครับขี่มันๆหรือว่าไปขี่บนเขานะ ขี่แบบปาดไปปาดมาเนี่ยครับเหมาะสุดแล้วไป โอ้ เป็นรถที่ขี่แล้วจะรักชีวิตขึ้นมานะครับ <laughs> ด้วยความที่ปกติผมก็ไม่ได้ขี่รถเร็วอยู่แล้วนะ มาขี่คันนี้แล้วแบบมันเร้านะครับน้องๆ เออช่วงล่างเอาอยู่นะครับ นุ่มหนึบไปเลยนะซึ่งผมชอบนะผมชอบเพราะนุ่มหนึบนะผมไม่ชอบ ไม่ชอบแข็งนิ่งนะเพราะว่าแข็งนิ่งเวลาเราเจอขรุขระแล้วมันจะกระดอนนะ หลายๆคนชอบเซ็ตโช้คแบบแข็งปักเลยนะ อาจจะเหมาะกับถนนเรียบๆวิ่งในสนามนะแต่วิ่งถนนกรุงเทพเนี่ยมันกระดอนครับ พอกระดอนปุ๊บแหละไม่มั่นใจนะมันเหมือนมันตีขึ้นแฮนด์แฮนด์ แฮนด์แบบปึกปักปึกปักอ่ะมัน control ยากนะสู้นุ่มแล้วก็หนึบ นุ่มแล้วก็แบบเก็บเก็บเก็บแรงเด้งได้หมดอย่างเงี้ยอันเนี้ยผมชอบนะครับซึ่งโช้คคันนี้เป็นแบบนั้นเลย โช้ค ดับเบิลยู พี ต้นนี้นะด้วยความที่แกนมันใหญ่มากนะแล้วสเปคมันสูงนะครับ ดับเบิลยู พี เป็น เป็นแบรนด์ดังนะเป็นโช้คที่ใช้ในการแข่งขันแบบดังแบบ Öhlins แหละครับ ที่ให้ให้การยอมรับทั่วโลกนะครับ โอ้ยมันโว้ย แล้วก็คันนี้ขอแต่งขอ ขี่เล่นสักพักนะครับคงยังไม่ได้ขายเร็วๆนี้นะ เพราะว่า ผมว่าผมชอบ Naked Bike นะขี่ในเมืองนะมันต้องมี Naked Bike ไว้ซิ่งๆขี่มันๆสักคันนะ เรื่องบูทก็ไม่ได้ยากอะไรครับ ก็มันก็จะแค่มี แฮนด์ที่มันกว้างกว่ารถสกูตเตอร์หน่อยนึงนะ ก็ผมไม่ได้รีบอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่คือไม่ได้รีบมากอะครับตรงไหนไปไม่ได้ก็รอนิดนึง ค่อยไปไม่ได้แบบ จะต้อง มุดแหลกทำเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เร็วกว่ากันเยอะนะครับมอเตอร์ไซค์ถ้าขี่ในเมืองอะ ต่อให้เราแบบมีช่องที่ไปไม่ได้อะ และคันเล็กๆไปได้อะ เดี๋ยวมันก็ไปเจอกันที่ไฟแดงอยู่ดีนะครับ ต่างกันแบบห้านาทีสิบนาทีไม่เกินนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าปัญหาของคนที่ใช้รถขนาดใหญ่ในกรุงเทพก็คืออาจจะเป็นเรื่องแบบอุณหภูมิความร้อนของรถนะครับ กับแบบบางคนแบบไม่ค่อยไม่ค่อยฟิต อาจจะรู้สึกเหนื่อยต้องต้องออกแรงเยอะกว่ารถเล็กนะครับ ก็วิธีแก้ก็ได้หลายวิธีครับก็คือเราจะไปถอดใจไปขี่รถเล็กเลยก็ได้หรือว่าเราจะแบบลองปรับตัวเข้าหารถนะ ความร้อนความร้อนเรื่องความร้อนมันแก้ด้วยการใส่กางเกงขายาวใส่ถุงเท้ารองเท้าผ้าใบนะครับ อันนี้จริงๆก็จะแก้ได้หมดแล้วล่ะแล้วก็ เอ่อ ในเรื่อง ความเหนื่อยล้าเนี่ยเราอาจจะต้องไปออกกำลังกายบ้างเข้าฟิตเนสบ้างนะครับซึ่ง อันนี้เรื่องสุขภาพเราต้องดูแลอยู่แล้วนะไม่ว่าจะขับรถหรือไม่ขับรถอะเราก็ควรออกกำลังกายอยู่แล้วครับซึ่งผมว่า มันก็แก้ปัญหาได้ไม่ยากนะครับอาจจะไม่ได้เป็น ถ้าใครกังวลก็ผมว่าเราปรับตัวได้แหละถ้าเราชอบขี่จริงๆนะ ยังไงก็ขี่ได้ครับแล้วก็เรื่องทักษะก็สำคัญนะเพราะทักษะมันดีเราก็ใช้แรงในการควบคุมรถน้อยลงนะครับคนตัวเล็กก็ขี่รถคันใหญ่ได้สบายนะถ้าทักษะสูงนะครับเกิดจากการฝึกฝนแล้วครับก็ฝึกปรับตัวไปเรื่อยๆแหละ ไม่กี่เดือนน่ะผมว่ายังไงก็คล่องนะครับทุกคนเลย โอ้ยตอนนี้ผมร้อนขามากนะผมใส่กางเกงห้าส่วนนะ ข้อเท้าผมไม่ได้ร้อนจากเครื่องนะร้อนจากแดดนี่แหละแดดแม่งเผาขากู โอ้ย ปึ๊บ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  ขอไปหน่อยนะพี่อึ๊บ ก็ test ความร้อนกันไปเลยนะครับ ว่ารถคันนี้มันจะร้อนแค่ไหนนะ ขี่กลางแดดอย่างนี้นะ ไม่ได้ร้อนมากนะ มันจะไปเป่าข้อเท้านะครับ เป่าเท้าเป่าข้อเท้าเป็นหลักนะ ก็คือผมแนะนำนะขาเกงขายาวนี่ผมใส่ห้าส่วนมาเนี่ย ร้อนร้อนลมอุ่นๆนิดนึงนะครับ บวกกับแดดตอนกลางวันเที่ยงวันนะครับฤดูร้อนของเมืองไทยนะ ตอนนี้ผมกำลังแบบปิ้งข้อเท้าอยู่นะ แต่ว่าก็ทนได้ทนได้ ไม่ได้แย่มาก shifter นะครับ อ้าวพี่เปิดไฟเลี้ยวแล้วพี่ไม่เลี้ยวเนี่ยอะไรนี่ พวกขับรถมึนๆเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ feeling ขับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลัวคลิปมันจะยาวไปนะ แล้วใครสงสัยกับรถรุ่นนี้เรื่องอะไรหรือว่า อยากจะซื้ออยากจะอะไรอย่างเงี้ยครับ ทิ้งข้อความไว้ครับ เดี๋ยวผมมาไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะ แล้วก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Hiso Bike ด้วยนะครับ และอย่าลืมฝากไปติดตามเพจ Facebook Hiso Bike นะครับ ก็คือมีรถสวยๆ รถที่ผมทำเองกับมือทุกคันนะครับ ขายเองทำเองนะครับ ไม่เน้นกำไรเน้นความสุขนะครับ ฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ